สวัสดีครับวันนี้นะครับจารย์แซ่บอยู่ที่ร้านโอชินโคราชนะครับ นี่นะครับกำลังทำเลย นี่เราต้องอาศัยตอนที่คนยังน้อยๆนี่แหละ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้นะครับ คนจะเยอะมากนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะพามาทดสอบมาชิมนี่นะครับนี่ ผมชอบเขามีหลายไส้นะฮะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนอ่าเดี๋ยวกลับกล้องนะฮะกลับกล้อง นี่ครับ ร้านนี้ก็จะมีทั้งหมดสามไส้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
อันนี้ที่ทำอยู่คือไส้
ไส้เค็มครับ
ไส้เค็มนะฮะนี่คือไส้เค็ม
ครับ ครับ
นะฮะก็จะปั้นกันสดๆเงี้ยไข่ไส้เค็มนี่ขายตัวแล้วเท่าไหร่ครับ
ครับ ชิ้นละสิบหกบาทครับ
สิบหกบาทนะครับนี่
ครับ
ไส้เค็มชิ้นละสิบหกบาทนะครับ
ครับ
บางคนบอก
ถ้าไส้หวานชิ้นละแปดครับผม
ไส้หวานชิ้นละแปดบาท
แปดบาทใช่ครับ วันนี้จะเป็นเผือกกับข้าวโพด
ทำไมมันต่างกันนะครับเพราะว่าขนาดมันต่างกันนะครับความยากความง่ายของงานนี่ดูไส้เลยครับผมให้ดูไส้เค็มก่อนนี่ไส้เค็มเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ไส้หวานนี่ มีมีแค่สองไส้
ครับ หวานวันนี้มีสองไส้ครับ ทุกวันวันละสองไส้
อ๋อ
ตามจริงจะมีสี่อย่าง มีข้าวโพดถั่วเหลือง
อ๋อ
ถั่วแดง เผือก
อ๋อมีข้าวโพดด้วยมีถั่วเหลืองถั่วแดง
ครับ ครับ แล้วก็เผือกครับผม
อ๋อมีเผือกด้วย
ครับใช่ วันนี้จะเป็นเผือกกับข้าวโพด
อ่า อันนี้คือไส้ไส้เค็มนะ
ใช่ครับ ไส้เค็มครับ
ที่ ไส้ที่แบบขายดีที่สุดเลยก็คือไส้เค็มนี่แหละ
มีเค็มกับข้าวโพดครับ
อ๋อเค็มกับข้าวโพดขายดีนะครับ นะแล้วแกเวลาเวลาทำเป็นชิ้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี้นะครับ ชิ้นเป็นเป็นก้อนๆงี้แกปั้นคือนี่นี่ดู จะดูจากคล้ายๆกะหรี่ปั๊บแต่ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ดูไส้แกแบบแก mix มาเรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติอร่อยเลยนะครับร้านโอชินเนี่ยก็อยู่ตรงสี่แยกหนองบัวรอง โคราชนะครับ แต่ที่ผมมาถ่ายวันนี้ผมก็ ขับมาธุระใกล้ๆแถวนี้ก็มาสักหน่อยสิ อยากจะมากินและผมจะบอกว่าไส้เค็มเนี่ยเขามีวิธีการกินของเขานะ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการกินยังไงนะครับ คือแบบเป็นทริคของทางทางร้านเขาเพราะว่า ถ้ากินไม่ถูกต้องอาจจะมีดัสบาร์กกันได้นะครับ นะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เปิดบ่ายสามครับ
บ่ายสามโมงนะครับนี่ร้านเปิดบ่ายสามโมงแล้วก็
ครับ
ปิดประมาณกี่โมงครับ
ปิดบางทีก็ตามจริงร้านปิดสามทุ่มแต่บางทีก็หมดก่อนปิดก่อนครับ
อ๋อ นะครับอยู่สี่แยกหนองบัวรองโคราชนะครับโทรสั่งมาได้เหมือนกันโทรเบอร์อะไรโทรเบอร์โทรไป
โทรสั่งสั่งได้ครับมามาใช่ครับใช่ ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสองครับ
หกแปดสี่ครับ
หกแปดสี่
สองสี่แปดสี่ครับ
สองสี่แปดสี่นะครับโทรสั่งได้นะ
ครับ ครับ
ศูนย์หกสอง หกแปดสี่ สองสี่แปดสี่
เดลิเวอรี่ก็มีครับเดลิเวอรี่ก็มีนะ
อ๋อ เดลิเวอรี่ก็มี
ใช่ใช่
อย่างพวก
Grab
Grab
ไลน์ แมน
อ๋อพิมพ์มาเลยนะขนมโอชินโคราช
ครับ Shopee ครับผม ใช่ครับ
เจอเลยร้านนี้ผมจะบอกให้ว่าเขาได้ MichelinGuide นะครับ กี่ปีแล้วเนี่ย
สองปีครับ
สองปีซ้อนนะครับนี่นะครับ MichelinGuide นะ นะครับ ดูดูแกทำคล่องแคล่วมากครับ มีเอ่อไส้ข้าวโพดกับไส้เค็มอันวันนี้มีไส้ข้าวโพดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีข้าวโพด มีเผือกครับ ข้าวโพด เผือกเค็ม
อันนี้ข้าวโพดขออนุญาตครับพี่เอามือเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ยินดีครับ ยินดี
นี่แบบนี้ โอ้ยร้อนว่ะพี่ไม่บอกผมเลย
<laughs>
<laughs> นี่นี่ไส้ข้าวโพดเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อืม พี่ร้อนก็ไม่บอกผมเลย
สวัสดีครับ
ร้านขนมโอชิน
ข้าวโพดแปดชิ้นที่สั่งเมื่อกี้ค่ะ
อืม เห็นไหม
ข้าวโพดแปดชิ้นที่สั่งนะครับ
มีลูกค้ามาตลอด
ครับ
อืม
แปดสิบ หกสิบสี่บาทครับ
ร้อนป่ะ
หกสิบสี่ครับ อ๋อแปดหรือสิบที่สั่ง ครับ แปดสิบบาทครับขอโทษทีครับ
เฮ้ยร้อนอ่ะ อืม
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
อร่อยนะ แต่ร้อนมากเลย อันนี้เป็นไส้ไส้ข้าวโพดครับก็จะมีไส้เค็มอีกนะเดี๋ยวแป๊บนึง อือหือ ไอ้ที่ด่างๆไม่ใช่เลยครับ
ครับ
เขามีโมลี่เป็นเป็นเป็นไม้แต่เป็นเป็น
ยินดีค่ะ
เป็นผลเอ่อ ต้นไม้มันก็เลยมีรูๆ อืม
สวัสดีค่ะ
อร่อย
เอาไส้ไส้เค็มสองแล้วก็ไส้ข้าวโพดสอง
ได้ครับเป็นสองข้าวโพดสองครับ
อืม
ปูสองข้าวโพดสอง
ร้อน
แปด
ลูกค้าก็มาเลย อืมลองครับ อันนี้คือวิธีการ ไม่ผมก็กินแบบไม่รู้ถูกวิธีผิดวิธีแต่ว่ามันร้อนไง
สวัสดีครับ ยินดีครับเนี่ย
เป็นเท่าไหร่สองข้าวสองนะเป็นสี่สิบแปด
เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับไส้เค็ม ถ้ามันร้อนแล้วต้องแก้ปัญหายังไงนะ ร้านขนมโอชินมีบอก เดี๋ยวผมให้ดูนะ
นะคะ
แปดครับครับผม
ค่ะแป๊บนึงนะคะค่ะ
มากันแล้ว
หอมแดงเป็นสี่นะคะเป็นหกสิบสี่ค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันไปเรื่อย
ค่ะเป็นหกสิบสี่บาทนะคะ
เนี่ยแกก็ปั้นอย่างนี้ตลอดเลยครับ ตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านอ่ะ นะ
จ้าขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณครับ
ผมก็อาจจะมีคำถามว่าทำไมเฮียไม่ปั้นตั้งแต่แรก
ครับเวลาไม่พอ
<laughs> เอานี่อันนี้คือไส้เค็มไส้เค็ม
ใช่ใช่สำเร็จเค็มครับ
นี่ถ้าไส้เค็มเนี่ยเอา
ใช่
พี่หยิบไส้เค็มมานะแกบอกว่าวิธีการกินต้องกินยังไงนะ
ครับกัดมุมสองมุมเป่าลมออกครับ
เอาไหนดูดิดูดิ นี่ไส้เค็มนะขออนุญาตนะครับ
ครับผมยินดีครับเนี่ย
อ่าอ่าอย่างนี้อย่างนี้ยังไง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 
ได้ครับ ครับกัดมุมสองมุมเป่าลมออกครับเวลามันร้อน
กัดนี่เขาบอกงี้เป็นไส้เค็มอย่างนี้จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่สามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงมันร้อนเว้ยแกบอกว่าให้กัดมุมสองมุม
สวัสดีครับ
แล้วเป่าลมออกใช่ไหม
ใช่ครับกัดมุมสองมุมเป่าลมออกครับ
ของพี่สามแปดเรียบร้อยค่ะ
เก็บมุมสองมุม เฮ้ยร้อนว่ะ
ของพี่สามแปด
สามแปดครับ
เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งมุม
เรียบร้อยครับ
สองมุม
เอาไส้เค็มสี่ค่ะ
แล้วเป่าลมออก
ครับผม
จ้า
เฮ้ย
ข้าวโพดหนึ่ง
ครับผม
สอง
อืม
ค่ะ
สี่
อืมปากก็ กัดมุมสองมุมแล้วปากลงบอก มันร้อนจริงป่ะ แป๊บนะ กัดมุมสองมุมกัดมุมสองมุมนี่กัดไปแล้วสองมุมแล้วปากลงบอก เออวะ ใช้ได้ อืม อร่อย ร้านขนมโอจินโคราชครับ อืม อร่อยจริง อร่อย ข้างในก็มีวุ้นเส้นเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะให้ดูก่อน เดี๋ยวกำลังทำเลย นี่นะครับ ร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมง นะครับยังไงก็ นี่ดูป้าย MichelinGuide เขามีนะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เผื่อใครอยากจะสั่ง นี่ MichelinGuide นะสองพันยี่สิบสามแล้วก็สองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ราคาก็มีบอกนะครับ วันนี้บอกเลยอร่อยมากยังไงแวะมาชิมกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับแวะมาชิมกันเด้อขนมโอชินโคราช